วันนี้สรุปให้ฟังทั้งหมดก่อนว่าที่พูดมาเนี่ย จะมีเรื่องของใส่แว่นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะถ้าไม่ใส่แว่นบางคนมีสายตาสั้นสายตายาวก็มีช้อยที่หนึ่งที่ตามมาหลังจากใส่แว่นก็คือทำเลสิกตราบจนกระทั่งว่าไม่กี่ปีที่ผ่านนี้มาเนี่ย มีการพัฒนาเลนส์ทั่วโลกขึ้นไปอีกระยะหนึ่งเป็นเลนส์ที่เขาเรียกว่าเป็นพรีเมียมเลนส์ที่มันมีคุณสมบัติที่มันยอดเยี่ยมมากๆถ้าเทียบกับในอดีตก็เลยมีคนคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นคนที่อายุประมาณใกล้ๆห้าสิบจนถึงหกสิบซึ่งยังไม่ได้มีโรคต้อหรืออะไรทั้งสิ้นแล้วก็ทำเลสิกก็ไม่ได้ใส่แว่นก็ไม่ชอบมีอาชีพที่อยากมีความสุขอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีคุณภาพชีวิตอยากไปไหนมาไหนแบบอิสรภาพไม่ต้องพกแว่นลืมแว่นก็ได้ขึ้นเครื่องบินไปไหนก็ได้คอนแทคเลนส์ก็ไม่ต้องใช้มันมีคำตอบนะครับวันนี้เป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่า อาร์ แอล อี นะครับแล้ว อาร์ แอล อี คืออะไรล่ะ อาร์ แอล อี ย่อมาจากคำนี้เลยครับ Refractive Lens Exchange นะครับ Refractive Lens Exchange มาทำอะไรนะครับก็คือการเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมทำไมเราต้องเปลี่ยนเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าถ้าเราเป็นต้อกระจกยังไงเลนส์เราก็ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเราไม่เป็นต้อกระจกปกติเราไม่เปลี่ยนกันนะครับเรามักจะคิดว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติถ้าเขายังดีอยู่เขาคือสิ่งที่ดีที่สุดทางเลือกใช้คำว่าเป็นทางเลือกนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรบังคับเลยนะครับเราเลือกได้ตาของเราเองเราไม่อยากผ่าตัดเราใส่แว่นเราไม่อยากเปลี่ยนเลนส์เราทำเลสิก monovision เราไม่อยากทำเลสิกไม่อยากทำอะไรเลยเราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้ก็ไม่ไม่ได้ผิดอะไรเพราะมันไม่ใช่โรคมันเป็นแค่ภาวะหนึ่ง การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องใช้แว่นแล้วเราจะมองเนื่องจากเลนส์มันมีหลายระยะเราก็จะมองไกลเห็นมองใกล้เห็นแล้วที่มันต่างกับเลสิกคือเลสิกข้างหนึ่งมองไกลข้างหนึ่งมองใกล้มันก็เลยตีกันแต่เลนส์เนี่ยเขามองไกลก็มองไกลไปทั้งคู่เขามองใกล้ก็ใกล้ทั้งคู่ระยะกลางก็ระยะกลางทั้งคู่ระยะกลางเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหมายถึงดูคอมพิวเตอร์ ถ้าดูเนี่ยไกลก็คือขับรถดูทีวีเล่นกีฬาระยะกลางคือคอมพิวเตอร์ที่เป็นเดสก์ท็อประยะใกล้คือมือถือหรืออ่านหนังสือเพราะฉะนั้นคนเราใช้อยู่สามระยะเนี่ยเป็นหลักนะครับทำให้ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกปรากฏว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับต้อกระจกหรอกครับ เพียงแต่ว่าพอเอาเลนส์อันนี้ออกไปแล้วเรามองว่าเลนส์มันเสื่อมสภาพเราเอาเลนส์ที่มันเป็นเลนส์พรีเมียมที่มันคิดมาค้นมาใหม่ๆเนี่ยมาทดแทนได้แล้วมันดีกว่าปรากฏว่าไอ้ต้นเหตุของการเกิดต้อกระจกมันถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่เราจะไปฟังว่าโอ้มาทำไปแล้วเราจะเป็นต้อกระจกเป็นการรักษาต้อกระจกไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนเลนส์เพื่อรักษาสายตายาวแต่ผลพลอยได้ใช้คำว่าผลพลอยได้ก็คือเลนส์มันถูกเอาออกไปแล้วต้อกระจกมันขึ้นนะครับสรุปนะครับจบแล้วแหละสไลด์นี้นะครับเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจากการที่เราเลือกที่จะเป็นแบบนั้นนะครับการตรวจสุขภาพประจำปียังเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วการมองเห็นที่ชัดเจนทำให้คุณภาพชีวิตเราไม่ได้แค่ดีขึ้นนะครับเราสามารถเป็นในสิ่งที่เราต้องการได้คำถาม
ส่งคุณหญิงขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ทุกท่านเลือกที่จะรักตัวเองนะคะ ไม่ต้องเย็บนะคะ แล้วก็ผ่าตัดรวดเร็วค่ะ ไม่ประมาณสมมติถ้าท่านเป็นไข้เลือดออกที่ท่านจะมาพบแพทย์ท่านจะมีอาการอะไรบ้าง ท่านก็จะเริ่มจากตาเนี่ยมองไม่ค่อยโฟกัส เดี๋ยวก็ชัดบ้าง บางวันตอนเช้าชัดบ่ายมัว แต่ท่านบอกว่านึกว่าฝุ่นหรือมีอะไรบังตาขยี้ใหญ่เลยค่ะ ขยี้ไปขยี้มากระจกตาถลอก อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันต้องรีบมาพบแพทย์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวล โรงพยาบาลเรานะคะเป็น Smart Eye Hospital นะคะ เรามีการนำนวัตกรรม เอ ไอ มาช่วยในการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการตรวจวินิจฉัย การผ่าตัดรักษา เพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจนะคะ ว่าโรงพยาบาลเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านเพื่อดูแลดวงตาคู่นี้ให้อยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานค่ะ ขอบคุณค่ะ